สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ครบรอบแต่งงานกับพ่อใหญ่6 ปีเนาะจ้ะ เบิ่งเพิ่นซื้อของมาให้เนาะจ้ะ ซื้อของให้บ่ฮู้ว่าหยัง Mikä päivä tänään?
Tänään on hääpäivä. Sutikan ja Reijo naimisissa 6 vuotta. 24.6.2014.
Joo, kiitos.
24.6.2020. Hyvää hääpäivää. Ole hyvä.
Kiitos. แนวที่อยากได้พี่น้องเบิ่ง เลาไปซื้อมาให้ เลาสนับสนุนเมียเล่น YouTube เดะ ขนาดเมียเล่น YouTube เมียบ่เว้านำเลาแต่เลาก็สนับสนุนเนาะค่ะ มื้อนี้ครบรอบ6 ปี สิโทรสั่งอาหารให้เลา อิหยังอันเนี่ย การ์ด ลอตโต้ ลอตเตอรี่ หวย
Hyvää hääpäivää.
คือแวแฮไปแว
Sutikan ei osaa lukea.
<laughs> เพิ่นเขียนให้เนาะจ้ะเนาะ ดีหลาย สิได้เล่นของใหม่ อันเก่ามันบ่ อันเก่าก็บ่อันเก่าล่ะ อันนั้นก็เพิ่งซื้อปีกายตอนไปเมืองไทย ซื้ออีกแล้ว ตัวนั้นมันช้า Kiitos paljon Reijo.
Ole hyvä.
Minä rakastan, minä rakastan sinulle.
Paljon. Kiitos. Ole hyvä. Mm. Ok.
เฮาสิเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ย เมียสูนให้อัน เห็นเมียสูนให้อัน เครื่องนั้น เมียสูนให้อัน โน้ตบุ๊กน้อยตัว
Täytyy varmaan ensin ladata vähän aikaa.
นั้น บัดนี้ซื้อมาให้เมียอายา
Ei ollut kuin mustia valitettavasti.
ฮะ อ๋อ ยามเป็นตาฮักก็ตาฮักแท้ล่ะ พ่อใหญ่ก็ได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อุ๊ย ซัมซุง ซัมซุง อุ๊ย ซัมซุงจ้ะทุกคน <laughs> ครบรอบวันแต่งงาน อุ๊ย มีลอตโต้นำ กับการ์ดของขวัญ ขอบคุณค่ะ พี่น้องที่เข้ามารับชมวิดีโออันสั้นๆ เนาะ มันเป็นความดีใจเนาะจ้ะ นี่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นให้ความสำคัญ เพิ่นให้ความสำคัญกับวันสำคัญของทุกวัน บางเทื่อลาวก็ให้เล็กๆ น้อยๆ แต่ลาวก็ให้เนาะค่ะเนาะ แต่ลาวก็ให้ ลาวสิเป็นคนแบบนี้เอง แล้วทีนี้พอพี่การมาเล่นยูทูบ ก็ปกติก็บ่ค่อยสิยุ่งกับลาวอยู่แล้ว คืออยู่ไผอยู่มันแบบ ลาวก็สิขึ้นเตียงนอนหาแนวไปกิน แต่ว่าพี่การก็สิสองโทรศัพท์ หนึ่งโน้ตบุ๊กน้อย เล่นเกม เล่นอิหยังไป แต่พอมาเล่นยูทูบบัดนี้ โน้ตบุ๊กตัวนั้นน่ะ รอบก่อนที่ไลฟ์สดน่ะเนาะ ไลฟ์ไปสองรอบ มีแต่ลูกชายว่ามันช้าแม่ เวลาแม่เว้าน่ะ ปากแม่น่ะไปแล้ว แต่เสียงแม่น่ะมาทีหลัง เฮาก็แฮ่งแต่สูน เวลากดอิหยังมันก็บ่ไป มันก็สิหมุนหมุนหมุนอยู่หั้นแหละ ก็ว่ามันอันนี้ ว่ามันอิหยังบ่แรงบ่เริงหยังบ่จักนำลาวดอกพ่อใหญ่น่ะ ทีนี้ลาวก็พอครบรอบมื้อแต่งงาน หิ้วมาให้ เอามาให้ นี่ล่ะข้อยฮักลาว ลาวสิเป็นคนแบบจั่งซี้ตั้งแต่เริ่มคบกัน ถึงแม้ว่าลาวสิบ่มีเงินหลาย บ่มีเงินเอามาให้เฮาเป็นหอบเป็นกอง งานแต่งงานบ่มีเงินเป็นหอบเป็นกองมาเนาะค่ะเนาะ แต่ลาวก็ทุกวันสำคัญน่ะ บางทีลาวสิให้เป็นเงิน บางทีเป็นดอกไม้ ลาวสิให้ตลอดค่ะ อย่างมื้อวันเกิดน่ะ เคยไปห้างนำกันแล้ว พี่การสิชอบไปยืนเบิ่งตู้กระจกที่มันเป็นนาฬิกา ก็ไปกับลาวยามใดก็สิไปเบิ่งเนาะ โอ๊ย ตะแลน้อย ไปยามใดกับลาวก็สิไปเบิ่ง ลาวก็สิเบิ่ง ลาวก็ถามว่า "คุณชอบเหรอ ฉันว่ามันสวยดี" เฮาก็ว่า ฉันชอบ แต่ก็บ่เคยคิดว่าลาวสิซื้อให้ พอวันเกิดลาวก็ไปซื้อมาให้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละ พ่อใหญ่ ถึงได้เอิ้นลาวว่าสายเปย์ ลาวเปย์ ถึงแม้ลาวสิบ่มี ลาวก็อยากให้เฮา ให้เฮารู้สึกดี ให้เฮารู้สึกมีความสุข ก็ฮักลาวจ้ะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนาะ เคยแบบ พี่การเคยเครียดให้ลาว เคยเครียด เครียดแฮง จนได้ไปแก่เอากระเป๋าอันใหญ่ๆ นั่นล่ะมา สิเก็บของ สิหนีจากลาวแล้วตอนนั้น เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเกิดอิหยังขึ้น เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง แต่คลิปนี้สิเว้าแล้วก็มาบอกว่าความดีใจของมื้อนี้คือแบบปลื้ม ปลื้มลาวเนาะค่ะเนาะ ให้ปลื้มลาวที่สุดเลย ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของพี่การเนาะค่ะ ของมาดามฝรั่งขี้งก มื้อนี้ล่ะสิได้ทดลองใช้ของใหม่เนาะจ้ะเนาะสิได้ทดลองใช้ของใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ